อยู่เฉยลูกเมย์จะอยู่เฉย
ตำรวจไม่ลงมาช่วยตัวประกันเหรอ ตำรวจหนีอ่ะ โด
ใครยิงวะ
อันนี้เมื่อกี้ใครยิง
ใครยิงเอ้ย
นั่นอยู่ทางซ้าย
ยิงตำรวจยิงตัวประกันทิ้งเลย
ซ้ายซ้ายซ้ายอยู่ทางซ้าย
อะไรของมึงวะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไอ้ที ยิงตัวกันเลยยิงตัวกันก่อนยิงตัวกัน
ใครเป็นตัวประกันอ่ะ
สวยครับสวย ตายเลยกู
โอ้ตาย ใคร
ใครเป็นตัวประกันเรียกค่าเสียหายได้3 ล้านว่าไป
ยิงตัวประกันทิ้งเลยไอ้มันเอาไม่มันเห็นเลย
ยิงตัวประกันทิ้งเลย
ฆ่าตัวประกันก่อนได้ไหมให้มัน
คุณโลโคยิงตัวประกัน
แพ้
ไม่เอาผมเนียนอยู่เนียนอยู่
ค่าตัวประกันทิ้งค่าตัวประกันไป
ยิงตัวประกันหันไปยิงตัวประกันแป๊บเดียว
บอกไม่บอกว่าไม่เจรจาว่าไป
ฮอลงฮอ
ไม่โรเพว่าไปดิยิงไปเลย
ตำรวจไป
ผมแม่งไม่รู้ใครเป็นใครเนี่ย
ไอ้เจไม่ยิงตัวประกันทิ้งอ่ะกูยัดแค่โหดเว้ยโหดเว้ย
ยิงตัวกันหน่อยยิงตัวกันหน่อยยิงเอบีใช่ไหมหรือผมไหม
โอ้ยชิบหายแล้ว
อ่ะรอ
เฮือ สบายดีเราไม่อยากปะทะเลย
เราไม่อยากปะทะนะเว้ยเราอยากได้ตังค์เว้ยเพื่อมาให้ตัวประกันเว้ย
ต้นไม้
มันชิดจีวิถีไป
โอ้โอ้
ยิงคุณฟู่ทิ้งด้วย
พูดเลย
ยิงคุณเฟิร์นด้วยเพื่อความสมจริง
ไอผมยอมแล้ว
ถ่ายรูปไว้ด้วยไหมเจน
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เดี๋ยวไปลงเนี่ย
โอ้ตำรวจแม่ง
ตำรวจอยู่ไหนช่วยด้วย
ลาเหลือเกิน
ยังมีฮอ แป๊บนึง
ผมช่วยมองอยู่ผมช่วยมองอยู่ผมช่วยมองอยู่
ดูหน้าผม ไม่เจนผมใส่ไพลอตนะอย่ายิงจ้า จ้าเอ๋
พี่เจตำรวจคนหนึ่งอะมันยิงผมไม่โดนเลยไม่รู้ทำไมยิงไม่โดนแล้ว แล้วผมคิดว่าเป็นคุณไงผมก็ไม่ยิงผมคิดว่าคุณไปยิงตำรวจอีกฝั่งหนึ่งผมไม่ยิงเลยป่ะเห็นป่ะ
ชื่อตำรวจชื่อเบนซ์เว้ยนั่นน่ะ แม่งยิง taser อย่างเดียวเลย
แต่ว่าผมกดหนอนดูก่อนแล้วผมก็ยิง ไม่งงเลย
เลยผมคนหนึ่งเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรมันก็ถือว่าเป็น roleplay แบบหนึ่งให้ก็ว่าตำรวจใช้กำลังในการเข้าชิง ก็ขำๆไป
ไม่เจรจาเลย
โอ้ย เห็นบ้างอ่ะ
เออ
ไม่เรียนตาตรงไหนวะ
หล่อมาตั้งนาน
ไม่ ไม่เรียนอยู่จุดตรงไหน
สร้างแก๊งกันได้เหรอ
โอ้ไม่พี่
ตามไม่ได้เลยนะมายีแบบไม่มีแก๊งไง
โอ้อุตส่าห์จะเอาแบบ คุณตำรวจก็จะเอาตังค์มาไงให้ แม่ตัวประกัน
มาเด้อ
แล้วเหลือกูเนี่ยคนเดียวเนี่ยเป็นตัวประกันเนี่ยตำรวจไม่มาช่วยด้วยไอ้เหี้ย ตำรวจไปไหนเนี่ย
โมโลโก